ซึ่ง ส่วนใหญ่มันมันไม่ถึงกับเป็นปัญหาแล้วครับแต่ว่า อย่างจันพันธ์พูดตอนเช้าๆว่า คนภาวนาไปไประดับหนึ่งแล้ว ไม่ค่อยฟังครูบาอาจารย์จะเป็นส่วนใหญ่ครับมันเป็นธรรมชาติของเราที่บางทีเรามักจะไปจับประเด็นเอาของคนนั้นของคนนี้มาทำกันปัญหาของ ส่วนใหญ่มันเกิดจากจุดนั้นครับ ถ้าฟังโครงสร้างแล้วจับโครงสร้างของการภาวนาได้ชัดเจน เข้าใจว่า สติคืออะไรวิธีการคืออะไรให้มันเข้าใจเชิงทิฏฐิเชิงทฤษฎีซะก่อนแล้วพอไปลงมือทำเนี่ยครับ บางทีบางทีเราอ่ามันมันมีอยู่สองอย่างคือหนึ่งเข้าใจเชิงทิฏฐิเชิงโครงสร้างให้ชัดเจนกับสองคือลงมือทำเลยแต่พอลงมือทำเนี่ย พอไปเป็นผู้เก่าๆหน่อยมักจะไปจับเอาคนนั้นคนนี้ มักจะไปจับเอาของเพื่อน โดยที่ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วครูบาอาจารย์ให้อารมณ์อีกแบบนึงเข้าใจไม่ถูกในคำครูบาอาจารย์ก็มีครับ ถ้าเข้าใจเชิงทฤษฎีเชิงโครงสร้างอย่างของท่านตั้มที่ผมคุยกับคุยกับท่านตั้งนะครับ อารมณ์ตรงนี้มันเป็นอารมณ์ที่ผมผ่านมาเองด้วยตัวเองว่าผมเคยเพ่งเคยจ้องไปจนถึงจุดหนึ่งที่มันมันวนอยู่อย่างเงี้ยครับเบื่อตั้งมั่นได้ดี สมาธิเกิดปิติเกิดโล่งเบาสักพักความคิดก็มามันวนอยู่แค่นี้ครับหาทางออกไม่ได้แต่พอขึ้นลานจงกรมเห็นตัวเองว่าอารมณ์ที่มันเข้าไปเพ่งไปจ้องมันปรากฏชัดเจน แต่มันแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้ จนมันวนไปเรื่อยๆจนไปถึงจุดหนึ่งมันเกิดอาการตัน มันรู้สึกได้เลยว่ามันมันไม่ใช่ทางมันเกิดอาการตันครูบาอาจารย์ก็บอกนะแต่ทำไมเราไม่เข้าใจ เราทำไม่ได้ ผมก็ไปหาวิธีการว่าอะไรคือจุดผิดจุดถูกแล้วผมก็ไปผ่านกระบวนการเหล่านี้มาด้วยตัวเองแล้วทีนี้พอเจอเพื่อนในหลายๆรูปอย่างอย่างคนแรก ซึ่งพวกที่อยู่ด้วยกันนะครับอย่างคนแรกอย่างพวกคุณกบพวกอะไรพวกนี้ซึ่งมันเราเคยอยู่ด้วยกันแล้วเราจะรู้ว่า ภาวนามายังไงแล้วพอเราเข้าใจอย่างเงี้ยเราก็คุยสู่กันฟังว่ามันเป็นอย่างนี้นะมันมีวิธีการอีกวิธีหนึ่งนะ ที่ไม่ใช่เพียงแค่รู้สึกตัวอย่างเงี้ยแล้วพอให้มันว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 นพอไปถึงจุดหนึ่งมันจะโบ๊ะถ้ามันไม่โบ๊ะล่ะครับก็บ้าแค่นั้นแหละครับ มัน <laughs> ก็มีอยู่สองอย่างแต่ทีนี้ พอหาจุดเหล่านี้ได้ด้วยตัวเองว่าจุดสมดุลของตัวเองคืออะไรข้อผิดข้อถูกคืออะไรก็มีการคุยสู่กันฟัง ซึ่งคนที่อารมณ์ตรงๆกันแล้วมันเดินเข้ามาซึ่งถ้าเราเดินมาเองครับเราเพ่งเราจ้องเราจะรู้ว่าเพื่อนก็เพ่งก็จ้องเราก็จะรู้ว่าใครวางจิตถูกวางจิตไม่ถูก พอคุยสู่กันฟังเนี่ย ทฤษฎีตัวนี้มันจะเริ่มชัดเจนแล้วเพื่อนพอจับประเด็นได้เพื่อนก็จะเริ่มคลี่คลายได้ถูก แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้น ผมก็ยังไม่เห็นว่าเกิดขึ้นนะ มันเกี่ยวกับเป็นธรรมชาติของเราที่มันภาวนาไปมันก็คุยกันธรรมดานั่นแหละครับ จับผิดบ้างจับถูกบ้าง มันพออารมณ์มันเกิดมุมนั้นมุมนี้พอฟังไปฟังมาสภาวะที่จิตมันบีบคั้นด้วยตัวมันเองนั่นแหละครับมันจะหาจุดพอดีด้วยตัวมันเองได้ เพราะยังไม่เห็นมีอะไรเป็นจุดผิดจุดถูกเท่าไหร่ ซึ่งรายละเอียดในจุดนั้นจุดนี้คนส่วนใหญ่ ที่เราไปให้อารมณ์ไปอะไรส่วนใหญ่ มันก็รู้อยู่แล้วว่าอารมณ์ตรงนี้ต้องต้องบอกอย่างนี้แต่ก็ไม่ถึงกับบอกว่าให้ปล่อยหมดทุกคนไอ้นี่มันเป็นการพูดสภาวะแบบที่ให้ให้กันฟังให้ทฤษฎีอีกอีกแนวหนึ่งว่าถ้าเพ่งจ้องมากเกินไปเป็นอย่างนั้นแต่คุณดูพวกผมดิพวกผมก็ไม่ได้อั้นไม่ได้กั้นแถมซีดอีกต่างหากนะ <laughs> มันเป็นยังไงปล่อยเลยปล่อยเลยเดินเบาตัววิวซึ่งมันก็มีผลให้เราสังเกตนะครับเมื่อเมื่อมีการสังเกตก็จะมีการถามไถ่ว่าเอ้ยทำไมเอ๊ะทำไมผมคือเป็นอย่างนี้ มันก็จะมีการแชร์อารมณ์ของตัวเองเข้าไป สู่คนที่เราสงสัย แล้วมันก็จะมีการแชร์ความเข้าใจทีนี้ทฤษฎีที่เรา คนหนึ่งเข้าใจแบบนึงแต่ตัวโครงสร้างมันก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่มันจะเป็นการแก้อารมณ์ของตัวเองในแต่ละบุคคลแต่ละบุคคลมากกว่าเป็นความแยบคายอีกแบบหนึ่งของแต่ละบุคคลมากกว่าครับ
ก็ ผมถามด้วยความพอดีระหว่างกลางให้ให้เกิดจากความเข้าใจที่ถูกต้องของแต่ละคนนะฮะ ซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่าผู้เข้า ผู้มีประสบการณ์แล้วคงไม่มีปัญหาแต่ผู้เข้ามาใหม่มาจากสายงานอื่นถ้ามีการสับสนเกิดขึ้นเข้าใจผิดเกิดขึ้น แล้วก็ที่เราทดลองทฤษฎีกันโดยที่ไม่เลือกกลุ่มคณะบุคคลเนี่ยถ้าเกิดมีการผิดพลาดขึ้นมาเช่นว่าไป ประยุกต์หรือวิธีใหม่เกิดขึ้นแล้วก็มีการติดอารมณ์เกิดขึ้น ลักษณะสับสนอย่างนี้เราจะมีวิธีการรับผิดชอบอย่างไรอันนี้พูดถึงเรื่องความรับผิดชอบนะครับว่าในสายงานแต่ละสายงานที่ครูบาอาจารย์ท่านท่านสร้างตั้งต้นมาเนี่ยใช้ชีวิตทั้งชีวิตของท่าน แล้วก็เป็นโครงสร้างที่ใหญ่ที่ได้เผยแพร่ไปไปทั่วถ้าเกิดจุดใดจุดหนึ่งมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเราเหมือนกับได้เปลี่ยนแปลงหรือทำลายหรือ เรียกว่าทำให้เกิดข้อ บกพร่องในในในสายงานลักษณะนี้ความรับผิดชอบเราต้องมีระดับหนึ่ง วิธีการนี้เรื่องของการเกิดการผิดพลาดขึ้นมาในการทดลองเนี่ยเราจะมีวิธีป้องกันยังไงพระอาจารย์กุกิจ
บ่มีแล้วครับ คือ ผมว่าในในชีวิตการแสวงหาสัจจะชีวิตทุกชีวิตเป็นอิสระในการที่จะแสวงหา ไม่ใช่การเข้าไปสู่คอกใดคอกหนึ่งไปสู่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เพื่อไปได้พวกได้คณะได้อะไร อันนั้นมันเป็นเพียงเชิงสมมุติเพราะว่าทุกรูปที่ออกมาเนี่ย ถ้าเรามาอย่าง อย่างศรัทธาและมีปัญญาของเราเองเนี่ย เรามีจุดมุ่งหมายว่า <coughs> เราต้องการ ความอึดอัดความขัดเคืองความทุกข์ที่มีอยู่ในใจที่สังเกตเห็นได้ทุกวันทุกวันเนี่ย นี่คือเหตุผลที่เราออกมาบวชออกมาเดินธุดงค์มาปฏิบัติหรือแม้แต่เราเลือกที่จะเข้าสำนักนั้นกลุ่มนี้เพื่อที่จะไปได้ตัวเนี้ย เป็นเครื่องมือละลายความทุกข์ในใจเรา เมื่อเป้าหมายมันเป็นอย่างเนี้ยนั้นเราก็มีสิทธิ์ที่จะทดลองชีวิตของเราเพื่อที่จะเข้าไปถึงเป้าหมายแห่งการละลายความทุกข์อันนั้น ทีนี้เมื่อเราไป ไปฝึกปฏิบัติโดยเฉพาะเราอาจจะไปถือเป็นสัตธิวิหาริกอันเตวสิกเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่นั้นหลวงพ่อนี้โดยวิธีการที่ท่านนำมาแบบนี้แบบนี้ ข้อวัดแบบนี้แบบนี้ ในตัวข้อวัดที่เป็นตัวโครงสร้างของท่านก็ยังคงเหมือนเดิมแต่ในรายละเอียดปลีกย่อยเฉพาะตนเนี่ย ยังไงก็ตามถ้ายึดรูปแบบตายตัวหัวชนฝาไม่มีทางรู้เรื่อง คือจะต้อง <coughs> เอาตัวสัจจะตัวธรรมชาติของชีวิตกายใจเป็นตัวตั้งแล้วก็เรียนรู้เฉพาะตน แล้วการปรับประยุกต์เฉพาะ โดยเฉพาะหลวงพ่อเทียนเองให้อิสระมากมากกว่าทุกวิธีการ เพราะวิธีการบางวิธีการจะบอกตั้งแต่ทุนต้องวางตาเท่านี้ต้องยกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ถ้าออกอย่างนี้ปั๊บไม่ถูกอย่างเงี้ยซึ่ง ไม่ใช่ผิดนะครับจะท่านสรุปมาดีแล้วและก็จะมีคน บางคนบางท่านบางลักษณะที่ทำอย่างนั้นแล้วโป๊ะเชะออกมา ทีนี้ในวิธีการหลวงพ่อเทียนท่านให้หลัก ยกมือยืนเดินนั่งนอนคูเหยียดขึ้นไหวยกมือขึ้นรู้สึกเดินไปรู้สึกพริบตาหายใจกลืนน้ำลาย ผมมาสรุปหลักว่าการที่เราทำในรูปแบบเนี่ย เราทำรูปแบบเพราะว่าใหม่ๆจิตของเรามันพุ่งออกนอกไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวการพลิกมือการเดินกันเพื่อเรียกร้องให้กลับมารู้การรู้เคลื่อนรู้กระทบเนี่ยเป็นเพียงตัวอย่างให้จิตรู้ว่าอ๋อเวลากระทบสัมผัสเคลื่อนยกอย่างเงี้ย สิ่งที่ถูกรู้กับตัวรู้มันทำงานกันอย่างนี้นะแล้วตัวอื่นที่ไม่ได้สร้างขึ้นล่ะพริบตากลืนน้ำลายเย็นร้อนอ่อนแข็ง ความคิดที่วูบไหวมาเองไม่ได้ตั้งใจคิดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผุดพายขึ้นมาเป็นธรรมชาติเพียงแต่การซ้อมมาเคลื่อนรู้เหยียบรู้ยกรู้อย่างเงี้ยเพื่อให้รู้ว่าเคลื่อนรู้เป็นอย่างเนี้ย เวลาส่วนอื่นที่มันเคลื่อนเองพริบตาหายใจมันก็คุ้นที่จะรู้ละอ๋อมันมันซ้อมดูตัวอย่างจนไปรู้สิ่งที่ไม่ได้ต้องตั้งขึ้นเช่นหายใจมีอยู่แล้วมันไปรู้ได้พริบตามีอยู่แล้วไปรู้ได้เย็นร้อนอ่อนแข็งไปรู้ได้ความคิดวูบไหวขึ้นมาไปรู้ได้การพัฒนาจากสเต็ปของรูปแบบ เพื่อเป็นตัวอย่างบางตอนแห่งการฝึกรู้เนี่ยจนเลื่อนไปสู่การรู้สภาพที่ไม่ได้ต้องตั้งขึ้นสร้างขึ้นแล้วมันรู้ได้เอง ผมก็จะว่า step ที่หลวงพ่อเทียนสอนและ step ของธรรมชาติจะเป็นแบบนี้ ดังนั้นเมื่อ เราทำในรูปแบบอย่างเนี้ย เราเคารพครูบาอาจารย์ทำแล้วทำตามท่านแล้วได้ประโยชน์อย่างนี้อย่างเนี้ย เราก็นำมาเสนอต่อ แต่ในตัวรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยเราสามารถที่จะพลิกผันอะไร การเสนอรายละเอียดระหว่างทางเนี่ย ก็เสนอแบบ แนะนำเฉพาะตน ไม่ได้มีการคิดที่จะไปล้มโครงสร้างเดิมหรือประดิษฐ์สิ่งใหม่เพื่อมาทัดเทียมครูบาอาจารย์ ผมว่าเจตนาตัวนี้มันชัดเจนดังนั้น เมื่อเราไปแนะนำแต่ละคนด้วยความหวังดีกรุณาเนี่ย ทำเต็มที่แล้วในรายละเอียดโยนิโสมนสิการเฉพาะตัว ถ้ามันเกิดเพี้ยนเกิดบ้าขึ้นมาก็ รับผิดชอบเอาเอง <laughs> คือคือกัลยาณมิตรก็ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดเท่านั้นนะครับ <coughs> แม้แต่เราทำไม่มีการประดิษฐ์ไม่ได้พูดพูดแบบหลวงพ่อเทียนเป๊ะๆเลยเอาหลวงพ่อเทียนมาเปิดให้ไม่ต้องสอนอะไรซ้ำมันเป็นผีบ้ามันก็ยังมีอยู่เลยครับ เพี้ยนก็จะผิดเครียดอึดอัดก็มีอยู่ ดังนั้นถ้า เราไปแนะนำแล้ว ท่านเหล่านั้นเราก็หวังให้ท่านดีขึ้นเท่าที่มีสติปัญญาจะมีนั่นนะครับแต่ในความแยบคายเฉพาะตนเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเราตั้งต้นที่จะเทียบเคียงทำใหม่ โมดิฟายสายหลวงพ่อเทียนใหม่เพื่อจะเป็นอีกหนอใหม่เทียบเคียงครูบาอาจารย์ ผมว่าอย่างนี้ผิดตั้งแต่คิดนะ แล้วผมไม่มี แล้วที่ว่าเพื่อนๆที่ทำงานด้วยกันเนี่ยไม่มี เพียงแต่ว่าถ้าว่าโดยแท้จริงเราก็ไม่ได้คิดจะมายกย่องสายหลวงพ่อเทียนอะไรด้วยซ้ำไป เพียงแต่ว่าความทุกข์ที่มีในใจเรามีกันทุกคนเนี่ย เวลาเราเดินมาสู่เครื่องมือที่หลวงพ่อเทียนมอบให้ครูอาจารย์แนะนำมาเรารู้สึกว่ามันดีขึ้นหน่อยนึง อยากจะแบ่งปันเพราะการที่มันดีขึ้นแล้วแบ่งปันแล้วทุกคนก็ดีขึ้นมันจะไปยกย่องหลวงพ่อเทียนเองยกย่องพระพุทธศาสนาเองแต่ถ้าเราจะโอบอุ้มสายหลวงพ่อเทียนต้องทำให้ดีขึ้นนะหาวิชาการมาวิเคราะห์เพื่อให้มันทรงอยู่ ได้สมาชิกมากขึ้นแต่แกนมันไม่มีเลยเนี่ยไม่มีใครเข้าถึงสิ่งที่พ่อเทียนพูดถึงเรื่องสภาวะจิตที่เป็นอิสระจากความทุกข์ความบีบคั้นเนี่ย ต่อให้เรามีหลวงพ่อเทียนไปอีกร้อยปีก็ไม่มีความหมายอะไรเลย ต่อมีพระพุทธศาสนาซึ่งมีแต่ชื่อพุทธศาสนาแต่เนื้อในมีแต่เรื่องหวังผลดลบันดาลมีแต่เรื่องเสกป่อมีแต่เรื่องอะไรมันก็เป็นขยะอันหนึ่ง สร้างทิฏฐิวิบัติขึ้นมาอีกเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเราเป็นตัวสัจจะเป็นตัวตั้งเนี่ย ผมว่ามันมันจะมีความเป็นเอกภาพเพราะทุกคนมีความคิดอันเดียวกันเข้ามาบวชเข้ามาสู่ศาสนาเข้ามาเดินธุดงค์เข้ามาปฏิบัติวิธีไหนก็ตามโดยเฉพาะแม้แต่วิธีหลวงพ่อเทียนเพื่อที่จะได้เครื่องมือในการชำระความทุกข์ในใจนี่ ทีนี้เมื่อเราได้เดินมาก่อนโดยเฉพาะมาสมัครโดยไม่ได้เขียนชื่อหลวงพ่อเทียนก็ไม่ได้รับผมหรอก แต่พอมาทำแล้วมันดีขึ้น ก็เลยบอกต่อเท่าที่เราบอกได้ นั้นก็มีความมุ่งหมายว่าเครื่องมือนี้มันดี เครื่องมือแบบนี้มันดี โดยผมได้ลองทำแล้ว มันดีขึ้น ก็เลยแบ่งปันต่อเท่านั้นเอง เมื่อแบ่งปันต่อแล้วคนที่ทำตามถ้าเขาดีขึ้น ความเป็นหลวงพ่อเทียนหรือสายหลวงพ่อที่เราสมมุติขึ้นเนี่ยมันก็จะยังคงอยู่เพราะเครื่องมือนี้มันมีประโยชน์ มันจะไปหนุนกันโดยสัจจะแต่ถ้าเราเอาแต่ตัวสมมติมาคุยกันเพราะเราสมัครเป็นสายหลวงพ่อเทียนแล้วต้องทำให้มันดีถ้ามันไม่ดีก็จะเสียหน้าหลวงพ่อเทียนไม่ศักดิ์สิทธิ์ผมว่าเตลิดเข้าป่าไปเลยครับแบบนี้ แต่ทีนี้ถ้า เราทำแล้วในตัวที่มันเป็นตัวปลีกย่อยเฉพาะเช่นการคลายการวางการวางจิตวางใจเนี่ย ถ้ามันเข้ามาสู่แกนเดียวกันหลวงพ่อเทียนนั่นว่าธรรมะแท้ต้องรู้สิ่งเดียวกันคือรู้เห็นกายเห็นใจโดยแสดงไตรลักษณ์แล้วผลลัพธ์ของมันก็คือว่าโทสะที่มีร้อยราคะที่มีร้อยโมหะที่มีร้อยมันจะต้องลดลงตามสัดส่วนของมัน สมกับที่ท่านบอกว่าสามปีผมยืนยันว่าความทุกข์จะลดลงทีนี้เมื่อเราเข้ามาผมเข้ามาสิบกว่าปียี่สิบปีเนี่ย สิ่งที่หลวงพ่อเทียนยืนยันผมสัมผัสได้ นะครับว่าที่ท่านบอกว่าสามปีความทุกข์จะลดลงนะ ผมทำตั้งแต่ รู้สึกว่า สามเดือนแรกเนี่ย ผมเชื่อหลวงพ่อเทียนเลยว่าความทุกข์ลดลงได้ที่ท่านรับประกัน ผมชื่นชมผมเชื่อมั่นในสิ่งที่ท่านพูด แล้วสนับสนุนโดยผ่านการประสบการณ์เรา ร้อยหนึ่งที่เราเคยมี เคยอึดอัดร้อยเปอร์เซ็นต์เคยไม่เข้าใจว่าชีวิตมันคืออะไร เป้าหมายจริงๆมันต้องการอะไรกันแน่โดยความเป็นวัยรุ่นอะไรเขาทำมันนู่นก็จะทำมันนั่นพอเราได้มายกมือสร้างจังหวะนี้มันทำให้เราเข้าใจว่าเป้าหมายชีวิตจริงๆต้องการความไม่ทุกข์ทีนี้ในส่วนสมมติจะเป็นอะไรก็เป็นสิ ถ้าอยากเป็นนักบวชมีประโยชน์ก็ทำถ้าบวชไปสักระยะหนึ่งรู้สึกว่าไม่ถนัดหรือว่าไปทำประโยชน์ซิวไปใส่กางเกงทำแต่สาระมันยังคงอยู่มันก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ในกรณีที่ว่าถ้าเราตั้งต้นที่จะเทียบเคียงที่จะ ทำไม ล้มครูบาอาจารย์มันไม่มีในกลุ่มพวกเรา แต่ในรายละเอียดปลีกย่อยที่จะทำแนะนำกันให้คลี่คลายอย่างโน้นอย่างนี้ตามประสบการณ์ ผมว่า ก็ไม่น่าจะผิดพลาดอะไร ไม่น่าจะผิดพลาดอะไรบางอย่างมันก็เติมคือถ้าเราย้อนไปที่พระเจ้านี่ครับพระอรหันตสาวก มีความบริสุทธิ์เสมอกันแต่เอตตะคะหรือรายละเอียดปลีกย่อยตามวาสนาบารมีจะต่างกัน หลวงพ่อเทียนพูดจากประสบการณ์ล้วนๆปริยัติก็ทรงจำมานิดๆหน่อยๆแต่หลวงพ่อท่านทั้งปริยัติปฏิบัติท่านก็มีทั้งภาษาทั้งสองส่วน ซึ่งก็ไม่ได้แบบเดียวกันเป๊ะ พอผมมาผมก็รู้ตาสีตาสาปริยัติก็ไม่มีอะไรมากๆก็มาเรียนรู้เอาก็อาจจะเป็นคนสมัยใหม่หัวรุนแรงก็ว่าไปตามสไตล์อีกนั่นแหละชอบอนโนนอันนี้ไปคือในความเป็นเราที่เป็น วาสนาเดิม มามิกผสมประสานกับในส่วนที่มันเป็นตัวแกนคือเวลาเจริญสติแล้วผลลัพธ์ออกมาคือความคลี่คลายระดับใดระดับหนึ่งผมว่าตัวแกนยังคงอยู่แต่ตัวรายละเอียดอาจจะแตกต่างไปแต่ด้วยความหวังดีนั้นน่ะถ้าเราไปแนะนำเพื่อน สอนแบบหลวงพ่อเทียนนี่แหละด้วยความเคารพครูบาอาจารย์วิธีวางใจแต่รายละเอียดปลีกย่อยบางส่วนอย่างเช่นผมเห็นว่าบางครั้ง ถ้าเป็นนักบวชแล้วละเลยพระวินัยเกินไปมันจะลุอำนาจแก่ความอยาก เมื่อได้ไปศึกษาคำสอนพระเจ้าเห็นคุณค่าของพระวินัยผมก็นำมาเติมเท่าที่ผมศรัทธาแล้วก็มาบอกกล่าว เฮ้ยสายหลวงพ่อเทียนไม่มีวินัย ไม่ไม่ใช่สายหลวงพ่อเทียนหรอกไอ้ไอ้โยงงงี้ คุณอย่าเป็นสายหลวงพ่อเทียนก็เป็นไปดิเรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของผมอะ แต่พอบวชในธรรมวินัยแล้วถ้าอยากกินข้าวเย็นสึกไปได้เพราะว่าการปฏิบัติมันไม่เกี่ยวกับการกินไม่กินนะ แต่ถ้าคุณยอมรับความเป็นสาวกพระพุทธเจ้าคุณเป็นแบบเนี้ย แต่เมื่อเราบอกว่าวินัยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ใครมีศรัทธา ทำได้ทำได้มากได้น้อยก็ทำไปเหมือนเราบอกว่าการเจริญสติเป็นแบบนี้ผลลัพธ์เป็นอย่างนี้ จิตมีกิเลสไม่มีกิเลสเป็นอย่างนี้ธรรมะก็เอามาฝึกวินัยก็มาฝึกได้มากได้น้อยตามกำลังแต่หลักการมันยังคงอยู่ อย่างเงี้ย ผมไม่เห็นด้วยก็บอกว่าคือเราใช้เงินเราจะไปบอกว่าพระพุทธเจ้าอนุญาตให้ใช้นี่โกหกแบบนี้ผมก็ไม่เอาแต่เมื่อเรายังใช้อยู่มันยังทำไม่ได้แต่หลักการมันยังคงอยู่ใครทำได้ก็ดีเราก็บอกอย่างนั้นไงมันก็แค่นั้นนั้นส่วนที่เอามาเสริมอะไรต่างๆเนี้ย ก็โดยความเป็นอาจจะเรียกภาษาสมัยใหม่บอกเป็นอัตลักษณ์ของเราบอก <laughs> เป็นอีโก้ของเราบอก แต่ในแง่เมื่อทำไปแล้วเนี่ย ถ้าเราทำเป็นเหตุให้เกิดการผิดพลาดเกิดการไขว้เขวแล้วเกิดทุกข์กับเพื่อน โดยกฎแห่งกรรมมันก็ต้องรับผิดชอบโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว <coughs> เป็นวิบากเป็นอะไรไปแต่ถ้าในกรณีเราคิดที่จะทำใหม่เป็นเทียนเล่มใหม่เพื่อจะ อะไรใหม่หลวงพ่อเทียนใหม่ผมไม่เคยมีความคิดอย่างนั้น ที่หลวงพ่อครูบาอาจารย์เอามาทำเป็นกระบวนการผมยังไม่เคยคิดจะเป็นกระบวนการเลยเพียงแต่มาคุยกันแบบพี่ๆน้องๆชีวิตพระจะเป็นแบบไหนกันแต่เดินธุดงค์บ้างดีไหมให้ชีวิตมันมีความหลากหลายเท่านั้นเอง ไม่คิดจะยกขึ้นมีกรรมการมีประธานไม่เคยคิดในหัวเลยเพื่อนเอาไปเสนอไปผมยังว่าดวงศิลป์เหตุไหนมันยากว่าบางทีว่าเฮา แยกตัวแยกตนมันเนี่ย เป็นความคิดครูบาอาจารย์ผมก็เลยเออเมื่อเป็นความคิดครูบาอาจารย์ผมก็เลยว่าก็ต้องนิมนต์หลวงพ่อเป็นประธานต่อไปจะกิจกรรมยังไงก็หลวงพ่อเป็นหลักนะครับ <laughs> คือหลวงพ่อกสัน คืองานนี้เป็นงานหลวงพ่อพาผมทำก่อน นั้นคนที่เข้าใจประเด็นในการพัฒนาพระได้ดีคือคือหลวงพ่อนั้นจากนี้ไปก็ ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้หลวงพ่อมาครูอาจารย์มามันก็จะดีขึ้นไม่ได้เป็นพวกเด็กๆทำงานกันก็วุฒิภาวะอะไรก็จะดีขึ้นแต่ในกรณีที่คิดจะ เปลี่ยนใหม่เติมแต่งสายหลวงพ่อเทียนวิธีหลวงพ่อเทียนให้มันโน่นมานี่ผมไม่เคยมีความคิดแบบนั้นเพราะหลวงพ่อเทียนทำไว้ดีแล้วครูบาอาจารย์ทำไว้ดีแล้วแต่ในส่วนรายละเอียดปลีกย่อยที่เกิดจากประสบการณ์พอที่จะบอกที่จะกล่าวกันเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลอยู่ในตัวมันสิทธิแห่งการแสวงหาความพอดีของตัวเองเนี่ย ดังนั้นถ้ามันเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นมาสมมติว่าผมไปแนะนำ ท่านให้ยกมือเดินจงกรมสร้างจังหวะแบบนี้ทีนี้พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมเห็นว่าท่านเครียดท่านอึดอัดเกินไปผมบอกให้วางรูปแบบบ้างเดินทำสบายๆบ้างกำหนดรู้ตัวตัวผมแทนที่จะอยู่ที่การกระทบการเหยียบการก้าวการยกอย่างเนี้ย ท่านอาจจะรู้ล้มหลวมรู้ทั้งตัวเห็นพริบตาคืนน้ำลายไปพร้อมๆกันในขณะที่ยกสัมผัสคำพูดอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้พูดถ้าพระกอเพิ่งเข้ามาเนี่ยผมก็บอกพลิกมือรู้ไหม กระทบสัมผัสรู้ไหมเคลื่อนอย่างนี้แต่พอทำมาพรรษาหนึ่งพอตัวนี้มันได้อยู่แต่ว่ามันจ้องผมก็จะบอกว่าแทนที่ท่านจะรู้แต่ตรงนี้เนี่ยท่านเห็นไหมทั้งตัวเนี่ยพริบตาคือน้ำลายเย็นร้อนอ่อนแข็งตัวนี้มันเด่นกว่าเพื่อนท่านเห็นไหมเห็นแต่ส่วนอื่นเห็นไหมถ้าไม่เห็นนี่ท่านจ้องผม โดยประสบการณ์ก็บอกเพิ่มแค่นี้แค่นี้ไปเรื่อยๆแล้วแต่ลาย แต่ถ้าการบอกอย่างเนี้ยมันไปทำให้ เกิดความผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย โดยกฎแห่งกรรมก็ต้องรับนะเนาะ แต่โดยคิดว่าที่จะไปเปลี่ยนไปทำให้สายหลวงพ่อเทียนเป็นใหม่เป็นแบบใหม่อะไรเนี่ยไม่เคยมีในอุดมคติเลย ครับผมฉะนั้นถ้ามันเกิดเพี้ยนเกิดอะไรขึ้นมาก็ ก็มีครูบาอาจารย์เป็นที่ปรึกษานั่นนะครับผมก็ไม่ไม่ไม่ทิ้งออกไป ดังนั้นที่ครูบาอาจารย์มาหลวงพ่อมหามาหลวงพ่อมหามาทองมาผมก็ไว้ใจในแง่หนึ่งคือผมจะได้ไม่ต้องรับเต็มเต็มนั่นความคิดพาหมูเพี้ยนแล้ว <laughs> สิว่าหลวงพ่อแล้วพาเพี้ยน
งานนี้ผมต้อง หนักกันนะเนี่ยก็ตกลงว่าผมถามว่าใครถ้ามีการผิดพลาดเกิดขึ้นใครจะรับผิดชอบ ก็ตัวเองรับผิดชอบในความเข้าใจความ เรียกว่าเป็นกฎแห่งกรรมนะฮะ ก็ไปตรงนั้นเอออาจารย์คมกิจเอ่ยถึงเรื่องหนึ่งเรื่องของว่าการที่เราเอาศีลในส่วนตัวที่เป็นบัญญัติเนี่ยนะเข้ามาเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความดีงามเพราะว่าในวิธีการหลวงพ่อเทียนเนี่ยจะมี บกพร่องอยู่ตรงนี้ว่าคือแยกไม่ออกว่า ในส่วนไหนเป็นศีลปรมัตถ์ในส่วนไหนเป็นศีลสมมุติ ซึ่งตัวนี้สำหรับผู้ใหม่นะผู้นี้ยังยังศึกษาอยู่เนี่ย ก็เรียกว่าไม่เข้าใจสมมุติปรมัตถ์อย่างชัดเจนเนี่ยก็ยังสับสนเรื่องนี้อยู่ ตรงนี้หาตัวกลางหาความพอดียากมาก ซึ่งประเด็นสุดท้ายผมจะจะคุยเรื่องนี้จนกว่าจะหมดเวลานะเพราะฉะนั้น ใน ในพวกเราแต่ละคน อาจจะโยนถามบางท่านในที่นี้ก็ได้เบื้องต้นเนี่ยอาจารย์พงศ์ครับความพอดีที่ว่าเราทั้งรักษาศีลได้ด้วยวินัยได้อย่างดีแล้วก็รู้จักรักษาใจได้อย่างดีซึ่งวันก่อนมีพระมากับคณะที่มาถวายอาหารนะถามผมในเรื่องของว่า เออวันนี้พูดเข้าใจผมอยากจะได้เรื่องว่าศีล ข้างในเนี่ยมันเป็นไงผมไม่ค่อยได้ศึกษาเรื่องนี้ผมก็ยังขอนะเขาว่าเขาขอไอ้ไอ้ไอ้ซีดีอะไรของผมว่าผมจะไปศึกษาต่อผมยังไม่ได้ให้นะครับ เพราะว่ากลัวว่าเข้าไปฟังผิดเขายังไม่มีประสบการณ์แบบเราแล้วก็เกิดไปตัดสินแบบนั้นขึ้นมา ตรงนี้หาความพอดีได้อย่างไรอาจารย์ราชินครับ ไม่ได้ตั้งใจเออ เออใช่ท่านพงศ์ครับขอโทษครับผมก็สับสนกัน
ครับขอโอกาสครับหลวงพ่อ ครับ การที่จริงเนี่ยทั้งธรรมทั้งวินัยครับต้องต้องคู่กันนะครับเพราะว่าเรามีแต่ธรรมไม่มีวินัย ครับมันก็ ดูแล้วก็ไม่สวยงามก็เหมือนที่เขาว่า สายของหลวงพ่อเทียนเนี่ยครับ ไม่ไม่มีวินัยนะครับไม่มีวินัยเพราะว่ามีแต่พระแก่ๆเข้ามาบวชบางทีพระแก่ๆพระหนุ่มๆเข้ามาก็เข้ามาปฏิบัติกันเลยเลยไม่ได้ เข้ามาศึกษาพระวินัย ครับ พอปฏิบัติไปได้ระดับหนึ่งนี่ก็ พอ มีอาการที่เขาเรียกว่าเข้าใจรูปนามสักหน่อยนึงนะก็มี ก็คือไม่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 มีวินัยเลยครับก็คิดว่าเท่าเทียมกันน่ะความรู้เท่ากันอะไรเท่ากันแต่ไม่ได้ศึกษาเรื่องทางวินัยมาก็เอาดูเป็นพระที่ไม่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วนะถ้าศึกษาจริงๆถ้าปฏิบัติจริงๆเข้าถึงจริงๆเนี่ยมันจะก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางภายในครับ เกิด การเปลี่ยนแปลงภายใน ครับทางจิตใจ ข้างนอกก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยครับก็จะครบทั้งสองส่วนนะครับก็จะเปลี่ยนแปลงไปโดยลำดับสำหรับผมเนี่ย ก็ผมเนี่ยผมก็ไม่ได้ศึกษาเรื่อง อ่ะศึกษามาอยู่เรื่องวินัยแต่ว่าเข้ามาอยู่กับหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อพาทำยังไงผมก็ทำอย่างนั้น ครับ ผมก็ ทำตามครูบาอาจารย์ครับ อืมครับ <coughs> ผมก็ทำตามนะครับแต่พอผมได้จริงๆแล้วเนี่ย พอผมได้เข้าไปศึกษาที่แพร่นะครับกับพระอาจารย์ในเรื่องของ วินัยต่างๆผมก็เข้าใจนะครับก็เข้าใจก็ กลับมาเราได้เข้ามาร่วมกลุ่มร่วมคณะครับเราก็ได้รู้เห็นหลายๆอย่างที่เราจะต้องไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับให้หมู่คณะเนี่ยให้ เข้ามาสู่เข้ามาร่วมกันได้นะครับทั้งหลายๆกลุ่มที่เราเข้ามารวมกันนะครับให้ทำเหมือนเหมือนกัน นะครับไม่แตกต่างกันนะครับ สำหรับ เราก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแปลงไปตลอดสำหรับศีลข้างนอกนะครับ ศีลข้างนอกก็ธรรมดานะครับคนข้าง คนใหม่ๆก็ต้องรู้ศีลข้างนอกก่อนนะครับศีลสมมุติสำหรับศีลปรมัตถ์นี่ก็ การรักษาใจนะครับ การรู้ภายในรู้ภายในก็ต้องมีตัวสตินี่ครับถ้าไม่เราไม่ฝึกสติมันก็จะไม่รู้นะครับจะไม่เข้าใจไม่เข้าใจเรื่องศีลข้างในศีลปรมัตถ์ ก็ต้องมีสติต้องมาฝึกตัวนี้ก่อนนะครับถึงจะเข้าใจเรื่องนี้ นะครับเรื่องเรื่องของการ รักษานะครับ รักษาทั้ง ศีลภายนอกและศีลภายในนะครับ วินัยก็เป็นกรอบนะครับพระวินัยเป็นกรอบที่ ทำเป็นเป็นเกราะป้องกันที่ไม่ให้เราทำผิดนะครับให้เห็นอยู่ข้างนอกนะครับมีการผิด ทำอาบัติ ที่มันไม่ถูกต้องอะไรต่ออะไรเนี่ยเราก็เข้าใจเราก็ได้ศึกษาแล้วก็ได้ อ่านได้ เราเรียนกันมาเราก็รู้อยู่นะครับรู้อยู่ก็ศึกษากันมาพอสมควรในในเรื่องของพระวินัย ในเรื่องของธรรมนะครับเราก็ได้ปฏิบัติมาเจริญสติมาก็คนละ ได้หลายปีนะครับ สำหรับเรื่องของ การรักษาครับผมก็ว่ามีทั้งสองส่วนนะครับที่จะต้อง อารักษาทั้งพระธรรมวินัยเป็นเพราะว่าเป็นคู่กันเป็นของคู่กันครับ
หรือว่าคือเราลงทุนกันมาเดือนนะครับสิ่งที่เรา ได้นี่ก็คือความเข้าใจและสติปัญญาที่เราจะต้องมาแชร์กันแบบนี้จากพระครูบาอาจารย์รุ่นพี่ๆที่เขามีอย่างไรตรงนี้คือประโยชน์ที่เราได้แต่ส่วนใครจะนำไปใช้ถูกต้องหรือแยบคายหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับเข้าไปลึกกว่านั้นไม่ได้แต่ว่าคือการชี้นำแล้วก็ทำความเข้าใจจากประสบการณ์ แต่ว่าสิ่งที่ชี้นำหรือการตอบปัญหามาทั้งหมด ถามว่าถูกหรือผิดอันนี้เราต้องไปไปย่อยเองนะครับอย่าไปตัดสินใจถูกก็ผิดทีเดียวต้องไปย่อยเองว่าบางอย่างมันใช่บางอย่างมันไม่ใช่อย่างไรก็ให้ตัดสินด้วยตัวเอง แล้วก็ในส่วนที่เหลือเนี่ยที่เรายังไม่ได้พูดถึงแล้วก็มีโอกาสต่อไปก็ไปแชร์กันนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระผมเองนั้นผมขอพูดส่วนตัวนิดหนึ่งว่า ผมไม่รู้ว่าโชคดีโชคไม่ดีนะครับว่าเมื่อผมกำลังอยู่ในอารมณ์เหล่านี้ผมมีโอกาสไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่อเมริกาไปไปมาๆเนี่ยถึงได้เห็นชัดเจนนะครับผมเลยไม่แปลกใจว่าทำไมครูบาอาจารย์จึงเป็นอย่างนั้นในวิธีการหลวงพ่อเทียนดีที่สุดหรือยกย่องหลวงพ่อเทียนแต่ทำไมครูบาอาจารย์ไม่รักไม่สามัคคีทำไมทำอะไรที่เรียกผิดแผกแตกต่างไปซึ่งเป็นอุปสรรคในการเผยแพร่ในวิธีการของหลวงพ่อเทียนซึ่งเราคิดว่า มันเป็นการให้อิสระในการศึกษาทำไมไม่มองกันในแง่นี้เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะมีกรอบ ในการมองของตัวเองเพราะในโอกาสที่ผมไปศึกษาในหรือไปเผยแพร่ในต่างประเทศเนี่ยทำให้ ไปพิจารณาเรื่องเหล่านี้ได้ละเอียดขึ้น ถ้าหากว่าผมไม่มีโอกาสไปอย่างก็ไม่ใช่ผมในวันนี้ผมอาจจะ เรียกว่าเพี้ยนหรือประสาทหรืออะไรไปแล้วก็ได้แต่เพราะมีโอกาสครับ ดังนั้นเองจึงอยากจะให้แต่ละท่านเนี่ยเอารายละเอียดที่ เป็นของตัวเองเนี่ยไปพิจารณาศึกษาจากประสบการณ์ของเราเองสิ่งที่ครูบาอาจารย์นำเสนอแนะนี่คือประสบการณ์ของท่าน แต่สิ่งที่ถูกต้องต้องเกิดจาก ประสบการณ์ของเราเอง